ถ้าเราจะตอบคำถามว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยมาจากไหนเราต้องไล่ไปตั้งแต่ การกำเนิดดาวต่างๆนะครับการกำเนิดจักรวาลเลยแหละ ซึ่งตามทฤษฎีปัจจุบันนะครับการกำเนิดจักรวาลของเรานั้นเกิดมาจากการเกิดบิ๊กแบงนะครับหรือการระเบิดครั้งใหญ่นะครับเมื่อเกิดการระเบิดครั้งใหญ่แล้วนะครับก็ทำให้มีละอองของกลุ่มแก๊สต่างๆเกิดขึ้นนะครับ
กลุ่มแก๊สที่เกิดขึ้นนั้นนะครับเราเรียกมันว่าเนบิวลานะครับเนบิวลานะครับเมื่อมันเกิดกลุ่มแก๊สขึ้นมาแก๊สก็เกิดการรวมตัวกันนะครับจนกลายเป็นสิ่งหนึ่งแก๊สที่เกิดการรวมตัวกันนะครับเราก็จะเรียกมันว่าดาวฤกษ์นะครับซึ่งในจักรวาลเรานั้นก็มีเยอะมากนะดาวฤกษ์มีเยอะมากแต่ในระบบของเรานะครับจะมีอยู่หนึ่งดวงนั้นก็คือดวงอาทิตย์นอกจากนี้แล้วนะครับรอบๆของดวงอาทิตย์นั้นก็จะมีการรวมรวมตัวกันของกลุ่มแก๊สนะครับควันฝุ่นนะครับจนกระทั่งกลายเป็นดาวเคราะห์ที่เราเรียกว่าโลก ในยุคแรกเริ่มนั้นนะครับก็จะมีพลังงานเยอะมากนะครับมีความร้อนสูงมากนะครับเนื่องจากยังอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์แล้วก็ยังไม่มีชั้นอะไรปกคลุมห่อหุ้มโลกเลย เมื่อเวลาผ่านไปนะครับเกิดเหตุการณ์หนึ่งนะครับก็คืออุกกาบาตนั้นพุ่งเข้ามาชนโลกนะครับชนตุ้มเกิดการระเบิดแตกเป็นเสี่ยงๆนะครับแล้วก็มีเศษการแตกกระจายของโลกนั้นล้อมรอบโลกอยู่นะครับ ตอนที่ล้อมรอบโลกอยู่นะครับก็มีการมารวมตัวกันนะครับจับกันจนกระทั่งกลายเป็นดวงจันทร์นะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับอุกกาบาตที่ชนโลกเนี่ยก็นำเอาธาตุนะครับบางส่วนที่มีโครงสร้างเหมือนน้ำเนี่ยเข้ามาสู่โลกจึงทำให้โลกเรานั้นมีน้ำนะครับ เวลาผ่านไปเป็นล้านปีนะครับจากโลกที่ร้อนมากๆนะครับก็กลายเป็นโลกที่เย็นตัวลงนะครับแล้วก็มีส่วนของน้ำอยู่นะครับ น้ำบนโลกมาจากไหนน้ำบนโลกนั้นก็จะมาจากอุกกาบาตนั่นแหละที่นำธาตุที่มีโครงสร้างเหมือนน้ำเนี่ยเข้ามานะครับ ในสภาวะหนึ่งที่โลกเริ่มเย็นตัวลงนะครับก็มีแก๊สนะครับซึ่งตอนแรกไม่มีสิ่งมีชีวิตหรอกนะครับมีแก๊สต่างๆไม่ว่าจะเป็นมีเทนนะครับไฮโดรเจนไซยาไนด์นะครับคาร์บอนนะครับแล้วเวลาผ่านไปบวกกับเวลาที่ผ่านไปทำให้สภาพภูมิอากาศของโลกเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป รวมถึงปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นภูเขาไฟระเบิดนะครับก็ทำให้หลายๆอย่างเปลี่ยนแปลงไปบนโลกนะครับในสภาวะหนึ่งที่เหมาะสมนะครับธาตุต่างๆนะครับแก๊สต่างๆนะครับก็มีการจับตัวกันรวมตัวกันกลายเป็นสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตในยุคแรกเริ่มนั้นนะครับก็จะมีความต้องการพื้นฐานนะครับอันที่หนึ่งก็คืออาหารนะครับอันที่สองก็คือสารพันธุกรรมเพื่อที่จะนำไปสู่การสืบพันธุ์นะครับแล้วก็อันที่สามก็คือส่วนห่อหุ้มนะครับเพื่อที่จะปกป้องป้องกันไว้ไม่ให้มันโดนทำอันตรายนั่นเองนะครับ ในยุคแรกนะครับสิ่งมีชีวิตจึงมีเพียงแค่เซลล์เดียวเท่านั้นนะครับโดยอาหารที่เขาได้มาเนี่ยเขาได้มาจากการใช้แสงนะเพื่อเกิดกระบวนการสังเคราะห์แสงและสร้างเป็นอาหารและหล่อเลี้ยงตัวเองนั่นเองนะครับ ในส่วนของการสืบพันธุ์นั้นก็จะเป็นการแบ่งตัวนะครับเป็นการแบ่งเซลล์เพื่อที่จะเพิ่มจำนวนไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ในภาพนี้ก็จะเป็นตัวอย่างสิ่งมีชีวิตในยุคแรกครับเราเรียกมันว่าไซยาโนแบคทีเรียนะครับก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวเนี่ยอาจจะมีการต่อกันเป็นสายบ้างอะไรบ้างก็ว่ากันไปนะครับเมื่อเวลาผ่านไปในระดับแสนปีล้านปีนะครับสภาพของโลกเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงครับภูมิอากาศมีการเปลี่ยนแปลงครับสิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นเหล่านั้นก็จะมีการปรับตัวแล้วก็มีการวิวัฒนาการเกิดขึ้นเพื่อให้อยู่ได้ในแต่ละสภาพอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงไปนั่นเอง การปรับตัวที่เกิดขึ้นในระยะเวลายาวนานนั้นจึงทำให้จากสิ่งมีชีวิตที่มีเพียงแค่หนึ่งเซลล์นะครับเกิดเป็นสิ่งมีชีวิตหลายๆเซลล์นะครับจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันที่มีสิ่งมีชีวิตเยอะมากบนโลกเรานั่นเอง
ซึ่งภาพนี้นะครับก็จะแสดงให้เห็นถึง evolution tree นะครับหรือต้นไม้แห่งวิวัฒนาการนะครับเริ่มมาจากจุดเริ่มต้นที่ผมเล่าให้ฟังไปนะครับก็คือสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวนะครับแล้วก็เกิดการปรับตัวและมีการวิวัฒนาการตามเวลาที่เปลี่ยนแปลงไปจึงเกิดสิ่งมีชีวิตมากมายรวมถึงเราด้วยนั่นเองนะครับ
อาจจะสรุปได้ว่าสิ่งมีชีวิตนั้นมาจากสิ่งที่ไม่มีชีวิตตามระยะเวลาที่เปลี่ยนแปลงไปนั่นเองนะครับนี่ก็คือต้นกำเนิดของสิ่งมีชีวิตนะครับแล้วมาว่ากันต่อในเรื่องของเซลล์นะครับ